ผมขอแค่ Paul Scholes ตัวเดียวนะฮะ ไม่งั้นก็เป็นเควินเดอบรอยก็ได้นะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับแล้วก็กลับมากันอีกครั้งนะครับผมกับการเปิดแพ็คในเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมอ่าซึ่งท่านผู้ชมนะครับก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะฮะว่าในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเปิดแพ็คอันนี้นะครับนี่นะครับผมเป็น National Attacker นะฮะ ไปดูข้างในนะครับผมคือ สาม ตัวเทพๆเนี่ยก็จะมี Paul Scholes นะฮะ บาติสตูต้า ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์นะฮะ แต่ว่าเทพกว่านั้นก็จะมีเควิน เดอบรอย คูลูเซฟสกี้นะฮะผมแหมลิ้นพันนิดหน่อย แพทริกชิก กอนซาโล รามอสนะครับผม มิเกล อาเมลอนนะฮะ เบลาดี้ เบลาดี้นี่ผมไม่รู้จักนะครับ กับไอมาเล่นเนี่ย เออเคยได้ยินชื่ออยู่แต่แบบ ไม่รู้ไม่รู้ขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็ก็ถือว่ามีตัวเทพๆก็เยอะอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่านะครับในครั้งนี้นะฮะ ก็ถือว่าตัวดีนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดนี่ครับผมเราจะมาลุ้นอ่า Player of the Week กันก่อนนะครับผมก็หลักๆก็จะเป็นซอนฮึงมินกับคลายวอลเกอร์สองคนนะฮะ ที่เหลือก็เฉยๆนะครับผมซอนฮึงมินนะครับผม คนแรกอ่าไม่ใช่คนแรกการ์ดฟรีจะได้ใครเป็นอ่าลาลิก้านะครับผมใครก็ไม่รู้ฮะ คือผมไม่ได้หวังอยู่แล้วนะฮะ โอ้โหกูเลอร์นะครับ โอ้โหหน้าไม่เหมือนเลยครับผม โอ้โหหน้าไม่อายุ สิบแปดนะครับของเรอัลมาดริดนะฮะเป็นคนตุรกีนะครับผม เจ็ดเคใครก็ไม่รู้ฮะ โอเค ผ่านไปมาครับ อันนี้แหละ ของจริง จะเป็นใคร ผมขอแค่ Paul Scholes ตัวเดียวนะฮะ ไม่งั้นก็เป็นเควินเดอบรอยก็ได้นะครับ คือผมอาจจะหวังสูงไปหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ มา Paul Scholes นะครับ ต้องใส่เสื้อแมนยูนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว มา Paul Scholes มาหน่อย มาครับ เปิดสิบใบเหมือนเดิม Paul Scholes มา มา มาหน่อยนะจ๊ะ จะเป็นยังไง จะได้ตัวเทพหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีแสงอะไรลำไรลำไรเลยครับ บ่งบอกถึงความชิบหายมาเยือนเราแล้ว ได้ใครหรือเปล่า เฮ้ย The Boy ผมขอแค่ Paul Scholes ตัวเดียวนะฮะ ไม่งั้นก็เป็นเควิน เดอบรอยก็ได้นะครับ เควิน เดอบรอย เควิน เดอบรอย เควิน เดอบรอยสัตว์ เค โอ้โห เควิน เดอบรอยครับ คือดวงผมมันมาจริงๆกับเควิน เดอบรอยนี่ครับผมเย็ดเค โอ้โห เปิดแค่สิบ player ก็ได้เควิน เดอบรอยนะครับ โอ้โห โคตรเทพนี่ครับบอกเลย โคตรเทพครับ เควิน เดอบรอยครับผม เย็ดเค เป็นการ์ดไฮไลท์ด้วยนะครับผม เย็ดเค เย้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันไม่มี Team of the Year อ่ะ Team of the Week นะครับผมที่มันแบบน่าสนใจหรือว่ามีตัวแมนยูแต่ผมว่ามันมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าแมนยูก็เพิ่งชนะแดงเดือดมานะครับผมอาจจะเป็นอามัดเดียโลหรือว่าคอบบี้ไมนูนะฮะเอออาทิตย์หน้าเราก็มาลุ้นกันต่อกับ Player of the Week นะครับผมแต่ ถ้ามันไม่มีตัวน่าสนใจเนี่ยเราก็จะมาเปิดอันนี้เหมือนเดิมนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะยังเป็นแพ็ค Paul Scholes อยู่หรือเปล่านะครับผมโอเค แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกชมเลยครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel บอลจันตากองไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมาดูผมแบบอ่า ไม่เจ๊งแบบนี้อีกนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เย็ดแค่นี่นะครับผมถ้า อัพเต็มแล้วคือแบบ full ทุกอย่างแล้วนะครับ stat หนึ่งร้อยหนึ่ง เย็ดแค่ โคตรเทพนะฮะโอ้โห สุดตีนนะครับสุดตีน